กฏแห่งกรรม เรื่อง อุบายดับกิเลส ด้วยสติและปัญญา ถ้าฝืนคิดมาก ความทุกข์ต้องเพิ่มมากกว่านี้เป็นลำดับ เมื่อมากกว่านี้แล้ว จะมีกำลังวังชามาจากไหนล่ะ พอต้านทานแบกหามความทุกข์ที่ผลิตขึ้นทุกระยะทุกระยะนั้น จากความคิดในสิ่งที่ไม่พอใจนั้นๆถ้าฝืนคิดมากความทุกข์ต้องเพิ่มมากกว่านี้เป็นลำดับ เมื่อมากกว่านี้แล้วจะมีกำลังวังชามาจากไหนพอที่จะต้านทานแบกหามความทุกข์ที่ผลิตขึ้นเป็นทุกระยะ จากความคิดในสิ่งที่ไม่พอใจนั้นๆ จะฝืนคิด ยังจะฝืนกอบโกยกองทุกข์เหล่านั้นเพิ่มขึ้นเป็นลำดับยิ่งขึ้นกว่านี้อยู่หรือ เพียงเท่านี้จิตก็ได้สติ พอได้สติ จิตก็จะเริ่มสงบและยังยั้งตัวตนได้ และพยายามปล่อยวางความคิดเช่นนั้น โดยทางเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะให้จิต ผละออกมาจากสิ่งนั้น และระงับความคิดนั้นๆได้ ผลที่จะปรากฏดังที่เคยเป็นมาแล้วก็ระงับเพราะความคิดอันร้อนรน อันเป็นสาเหตุนั้นมันจะระงับตัวลง การระงับตัวลงได้แห่งความคิดนั้น เพราะความมีสติยับยั้ง นี่ก็พอเป็นสักขีพยานอันหนึ่งแล้วว่า เท่าที่ฝืนคิดในสิ่งนั้นมาด้วยสติ และใคร่ครวญด้วยปัญญา มีผลปรากฏขึ้นมาอย่างนี้คือปรากฏเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมา ทีนี้ ความทุกข์นั้นก็จะระงับดับไป แม้จะลำบากในการฝืนในการบังคับจิตใจ ก็จงคิดหาอุบายปลดเปลื้องตนเช่นนั้น อันความลำบากนั้นเราก็ยอมรับว่าลำบาก แต่ลำบากในทางที่ถูก ทีนี้ผลที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นความสุขและเป็นความดีเรื่องก็จะไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายอีกต่อไป ความทุกข์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมาอีก ก็พอผ่อนคลายตัวได้บ้าง หรือมีเวลาปลงวางถ่านเพลิงนั้นๆ คือความทุกข์ความร้อนบนจิตใจลงไปได้ นี่เป็นหลักเกณฑ์หนึ่งที่เราจะนำมาพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ถูกต้องดีงามทั้งหลายเช่นเมื่อเขาดุเขาด่าว่าเรา เขาติฉินนินทาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ คำติฉินนินทาเขาก็ผ่านจากปากออกไปแล้ว ผ่านความรู้สึกของเขาไปแล้ว ตั้งแต่วันไหนเดือนไหนปีไหนเราไม่ทราบเราเพิ่งมาทราบในขณะนั้นเวลานั้น ก็เป็นความไม่พอใจขึ้นมาทันที ไอ้ลมปากเขาก็หายไปแล้วตั้งกี่ปีกี่เดือนไม่ทราบ เพียงแต่ลมปากใหม่ขึ้นมาว่าเขาว่าให้คุณนะอย่างนั้นอย่างนี้ ตัวอย่างเช่น นายก นางขอว่าให้คุณอย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นนี่เป็นลมปากครั้งที่สองเราก็ยึดเอาอันนั้นมาเป็นไฟเผารนตนตัวของตัวเองอย่างลมๆแล้งๆโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย นี่เป็นความสำคัญผิดของตัวเรา ถ้าเขาไม่เล่าให้เราได้ฟัง ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาทั้งๆที่เรื่องนั้นเขาได้พูดไปนานแล้ว ถ้าเขาได้เคยตำหนิติฉินนินทาเราเขาก็ตำหนิไปแล้วผ่านไปแล้ว เราก็ไม่เห็นมีความรู้สึกอย่างไรนี่ เพราะจิตใจไม่กระเพื่อมออกมารับสิ่งเหล่านั้น จิตเป็นปกติอยู่ ผลก็ไม่แสดงขึ้นมาในทางความทุกข์ความร้อนใดๆทั้งสิ้น เมื่อเป็นผู้มีสติอยู่ภายในตัวตน พอเขาพูดขึ้นมาเช่นนั้นก็ทราบทันทีว่าสิ่งนั้นไม่ดี ตัวเราจะไปไขว่คว้าเอามายึดถือเป็นสิ่งสกปรก และหนักหน่วงทวงจิตใจทำไมกัน ของสกปรกเราก็ทราบแล้ว แม้แต่เดินไปตามถนนหนทางไปเจอสิ่งที่สกปรกเรายังหลีกไปให้ห่างไกล ไม่กล้าที่จะสัมผัสถูกต้องแม้แต่ฝ่าเท้าก็ไม่อยากที่แตะต้องใดๆ เพราะทราบดีแล้วว่าเป็นของที่ไม่ดี ถ้าขืนแตะต้องก็จะต้องเปื้อนเปรอะไปหมด เราทราบแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นสกปรกแล้วทำไมจึงชอบไปคลุกคลีชอบไปยุ่งเหยิงชอบไปนำเอามาคิดวุ่นวายตัวตนอีก จนให้เกิดผลขึ้นมาเป็นความสกปรกไปทั้งจิตใจกลายเป็นไฟทั้งดวงเป็นสิ่งที่ไม่สมควรยิ่งเลย คิดได้อย่างนี้แล้วจะระงับความคิดและอารมณ์นั้นได้ พอจะเกิดความคิดขึ้นในขณะใด สติก็จะทันรู้ทันเห็น แล้วปล่อยไม่ได้ ไม่ยึดมาเป็นอารมณ์เผาลนจิตใจอยู่ได้ที่กล่าวมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นหลักธรรมะวิธีป้องกันตัวในวิธีรักษาตนเมื่อเราใช้วิธีนี้เป็นยาประจำบ้านประจำตัวทุกอิริยาบถ ใจ ก็ปกติไม่ค่อยจะเป็นภัยแก่ตัวเองจากสิ่งที่มาสัมผัสทั้งหลาย จะมาทางตาหูจมูกทางลิ้นทางกายแม้ในทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจโดยเฉพาะที่ไม่คิดไปในเรื่องอดีตที่ไม่ดีไม่งามต่างๆมารบกวนเจ้าของก็ตามที หรืออะไรมาสัมผัสก็สลัดได้ทันที เพราะสติปัญญามีอยู่กับจิตใจนี้ นำมาใช้เมื่อไหร่ก็เกิดประโยชน์เมื่อนั้น นอกจากจะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาเหยียบย่ำทำลายเสีย โดยไม่คำนึงถึงเครื่องป้องกันคือสติปัญญาเลย เราจึงยอมรับความทุกข์นั่นเอง แต่ถ้ายอมรับความทุกข์ตามหลักความจริงที่ตนนั้นเป็นคนโง่ตนนั้นเป็นคนประมาทก็ไม่ต้องบ่นกัน แต่นี่ก็บ่นกันทั่วโลกทั่วแดนเพราะอะไรล่ะถึงบ่นเพราะไม่อยากมีความทุกข์ไง เมื่อไม่อยากมีความทุกข์ก็คิดทำไมเล่าในสิ่งที่จะเป็นทุกข์ฝืนคิดทำไม ก็เพราะความไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการเมื่อเป็นเช่นนั้น จะเอาอะไรให้รู้เท่าถึงการล่ะ ก็ต้องเอาสติปัญญามาใช้ก็ทันกับเหตุการณ์ ไม่เสียไปหมดทั้งตัวยังพอยื้อแย่งไว้ได้บ้างในขั้นเริ่มแรกแห่งการฝึกหัด ต่อไปก็ทันเหตุการณ์ทุกกรณี ตีชนะได้ทุกวิถีทาง วิธีปฏิบัติต่อตัวตนเองด้วยหลักศาสนาต้องปฏิบัติอย่างนี้ โลกนี้ถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นเครื่องดำเนินไป ไม่ว่ากิจการภายนอกไม่ว่ากิจการภายใน อันใดที่จะเป็นภัยต่อตนและส่วนรวมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างละเว้นไม่ฝ่าฝืนดื้อด้านหารทำกัน ซึ่งเป็นการช่วยกันทำลายตนและส่วนรวมให้เสียไปนั้น อันใดที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวมแล้ว พยายามคิดทำในสิ่งนั้นๆโลกก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อยู่ด้วยกันมากน้อยก็มีความผาสุกร่มเย็นไปทั่วหน้ากัน เพราะมีหลักศาสนาเป็นเครื่องพาดำเนินการ ย่อมยังบุคคลให้เป็นไปเพื่อความสงบสุข ด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักเหตุผล อันเป็นหลักสากลที่พาให้โลกนี้ได้เจริญรุ่งเรืองได้ ดังนั้นเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการอยู่ร่วมกัน นี่หมายถึงปัจจุบันที่อยู่ด้วยกัน แม้ปัจจุบันจิตและตัวของเราเองก็มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนวุ่นวายแผ่กระจายออกไปสู่ส่วนรวม ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกเช่นนั้นโลกใบนี้ก็มีความผาสุกเกิดขึ้น เมื่อหมายถึงอนาคตข้างหน้าของจิต จิตที่มีเหตุมีผลเป็นหลักยึดมีธรรมะอยู่ภายในใจแล้วจะหาความเดือดร้อนจากที่ไหนมาจากโลกใดเพราะจิตเป็นผู้ผลิตขึ้นเองเมื่อจิตไม่ผลิตจิตมีอัตถะจิตมีธรรมะเป็นเครื่องป้องกันรักษาตนเองอยู่แล้วไปโลกไหนก็ไปไม่มีความทุกข์ร้อนที่จะทำลายจิตใจของผู้นั้นได้เลย พูดตามหลักธรรมะแล้วจิตที่มีคุณงามความดีประจำใจนั้น ย่อมจะไม่ไปเกิดในสถานที่จะได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะ กรรมประเภทนั้นไม่มีจะผลักไสไปได้มีแต่ความดีคือกุศลกรรม เป็นเครื่องพยุงจูงไปสู่สถานที่ดีคติที่งามโดยลำดับเท่านั้นอนาคตก็เป็นอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมะผู้มีธรรมะในใจ ผิดกับบุคคลที่ไม่มีธรรมะเป็นไหนๆแม้แต่อยู่ในโลกเดียวกัน เป็นรูปร่างเหมือนกันก็ตาม แต่ความรู้ความเห็นความคิดการกระทำต่างๆนั้น มีความผิดกันอยู่โดยลำดับ ผลที่จะพึงได้รับจะได้เหมือนกันย่อมเป็นไปไม่ได้ ต้องมีความแตกต่างกันอยู่เช่นนี้เป็นธรรมดา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนั่นเอง บทธรรมะโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ